เกียร์3 3 5 7ไม่เข้า
เกียร์3เกียร์5เกียร์7ไม่เข้า
ใช่ใช่
อ๋อ
มันรุด
คือ เฮียเนี่ยเขาใช้มาล้านกว่าโลแล้ว จึงไม่ซ่อมนะคะ ก็ตัดสินใจเป็นยกลูกแทนนะคะ เพราะว่ายกลูก return เนี่ยคุ้มกว่านะคะ
มาค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่ๆกราบสวัสดี FC ร้าน TOP อะไรเก่าทุกๆท่านนะคะวันนี้เดี๋ยวขนมพามาชมนะรถเนี่ยเกียร์ ZF360 เนี่ยใช้งานมาเนี่ยล้านกว่าโลแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าทำไมพี่ลูกค้าท่านเนี้ยถึงตัดสินใจ turn ยกลูกนะคะเดี๋ยวเราจะเก็บภาพมาให้ดูนะก็เกียร์พี่ลูกค้าเนี่ยอย่างที่เฮียเขาแจ้งนะมีอาการเกียร์3เกียร์7นะคะแล้วก็เกียร์5เนี่ยดังมีเข้ายากด้วยนะคะมีหลุดด้วยเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มาอาการเนี้ยรื้อออกมามันจะเป็นอะไรบ้างนะคะทีมช่างเนี่ยเราทำการรื้อนะคะใช้เวลารื้อเนี่ยไม่นานเกียร์ ZF เนี่ยรื้อไม่นานนะอย่างที่บอกทุกคน20 25 30 นาทีนะคะหรือว่าถ้าหากว่าลูกไหนขี้ดินเลอะมันแบบน็อตมันยิงยากๆเนี่ยก็จะประมาณชั่วโมงนะคะแต่ว่าไม่ข้ามนี้แน่นอนทีมช่างเราเนี่ยลุมถ้าจองคิวล่วงหน้านะคะลุมรื้อให้เลยทุกคนอันนี้คือของพังราวบนพังนะคะมันสึกนะใช้งานมานานแล้วนะคะก็ตามสภาพการใช้งานนะทุกคนเกียร์เราใช้งานนานๆออกรถมาหลายๆปีนะคะมันย่อมเสื่อมสภาพแน่นอนนะก็มีพวกจานคอมเมตหมดนะคะซึ่งพังเยอะนะเฮียเนี่ยตัดสินใจไม่ซ่อมนะคะเพราะว่าซ่อมเนี่ยไม่จริงๆอ่ะลูกนี้ก็ซ่อมไม่ได้แพงมากนะคะแต่ว่าเฮียเนี่ยเขาสะดวกใจจะยกลูกใหม่มากกว่าคือพอใจจะยกลูกใหม่อ่ะเร็วประหยัดเวลายกไปนะใส่ยกขึ้นเสร็จเลยจริงๆนะคะของเฮียเนี่ยก็ซ่อมไม่แพงนะทุกคน 80,000 นิดๆนะแต่ว่าเฮียเขาสะดวกใจที่จะเปลี่ยนเพิ่มเงินอีกนิดเดียวเทิร์นเอาลูกใหม่นะคะไม่ข้ามแสนนะ เฮียเนี่ยก็เลยเพิ่มเงินเอาลูกใหม่ไปเลยคุ้มๆจบๆนะคะเรามีรับประกันย้าย PTO ให้ฟรีแล้วก็น้ำมันเกียร์ฟรีของฟรีมูลค่าที่ได้ไปมูลค่าประมาณ 7,000 8,000 กว่าบาทนะคะเราแถมให้ฟรีเลยนะคะแล้วก็มีรับประกันลองลมให้ดูทุกคนขนมจะพูดนะ ขอพูดนิดนึงกว่าขนมจะมาทำร้านกับช่างได้เนี่ยใช้เวลาเป็น10ปีนะคะเพราะฉะนั้นทุกเคสเราตั้งใจดูแลอย่างดีแล้วเรื่องหลังการขายเนี่ยเราก็ต้องดูแลอย่างดีเหตุผลเลยนะกว่าขนมจะทำร้านได้เนี่ยมันยากลำบากมากๆเลยเพราะฉะนั้นขนมเชื่อว่าการจริงใจกับลูกค้าเนี่ย เราจะได้สิ่งดีๆตอบแทนกลับมาเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นขนมจึงดูแลเต็มที่ทุกๆเคสดูรับประกันหลังการขายดีทุกเคสก็ต้องขอบคุณเฮียมากๆนะคะที่เลือกใช้บริการร้านเราขอบคุณจากใจนะคะใครที่ดูจนจบคลิปเนี่ยก็ขอขอบคุณนะคะ